คิงคองเผือกมาใหม่ครับพี่น้อง ออกใหม่800,000 900,000มามือนี้เหลืออยู่ 300,000รถปี 2018 ฟรีดาวน์แล้วค่างวด 5,000 บาทตลอดสัญญา เสี่ยยะใจดีจัดให้ครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นทักทายกัน สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งคันนี้ คันนี้เป็นบักคิงคองเผือกนะครับ หรือที่เขาเรียกว่านิสสันนาวาร่า Black Edition NP 300นะครับผม ตัว King Cab นะครับ เป็นเครื่อง 2.5 DDTI VGS Turbo นะครับ ความพิเศษของเขาก็คือจะมีสติกเกอร์รอบคัน ตกแต่งแบบออฟโรดนะครับผม เป็นตัว Black Edition นะครับผม นี่โคตรหล่อเลยนะครับ ภายในครับรื้อก่อนกำลังรื้อล้างทำความสะอาดนะครับ เปลี่ยนกรองแอร์ เปลี่ยนอันนู้นอันนี้ให้คือให้มันใหม่กริบอะครับ แล้วดูพื้นครับ พื้นเดิมรถไม่จมน้ำนะครับผม ไม่จมน้ำไม่ขึ้นสนิมนะครับ ดูดิ นี่กำลังแกะอันนู้นอันนี้นะครับ ให้ดูเลยนะครับ พื้นเดิมๆสวยๆ ตัวนี้ปี 2018 2.5e นะครับผมนะ สวยๆเลยค่างวดเหลืออยู่5,000พี่น้อง มีหน้าจงหน้าจอเรียบร้อย รถรับประกันเลยบ่เฉี่ยวบ่ชนบ่ตีลังกาบ่ติดแก๊สนี่ เม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมสวยงามครับผม หัวนงหัวน็อตร่องแก้มซ้ายขวา ฝากระโปรงเดิมนะครับผม ออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ 800,000 900,000นะครับ 800,000 900,000อีหลีเด้นะครับผม ปัจจุบันนะครับ เหลืออยู่ 300,000กว่าบาทนะครับ แต่งออฟโรดหล่อๆนะครับ นี่สวยงาม มีกันชนท้ายตัวนี้เป็น 2.5e นะครับผม มีกล้องมองหลังเรียบร้อยนะครับ กล้องเขาจะอยู่ตรงนี้นะ รุ่นอื่นก็จะอยู่ตรงนี้ แต่นิสสันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมมาดู ท้ายดากเดิมครับ รถเดิมเม็ดอาร์ตเดิมนะครับ รถไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกาไม่พลิกคว่ำนะครับผม ออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ส่งฮอดหน้าบ้าน สามารถซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทยบ่ว่าพี่น้องสิอยู่ทางเหนืออีสานกลางใต้ตะเวนออกตะเวนตกซื้อได้หมดนะครับผมเลขไมล์คันนี้ไมล์แก่แก่200,000โลนะครับผมดูเลยว่าตามจริงนะครับผมรถเข้า บอยได้ย้อมแมวนะครับ ไม่ย้อมแมวไม่กอไม้นะครับ ไม่ปรับไมล์มาเท่าไหร่ขายเท่านั้นนะครับ แล้วขายด้วยความจริงใจ ไมล์เยอะก็ขายถูก ไมล์น้อยก็ขายถูกนะครับ เพราะว่าเราขายถูกอยู่แล้วนะครับผมมาดูห้องเครื่องบ้าง ห้องเครื่องเดิมโรงงานจ้า หัวนงหัวน็อตเดิมหมดพี่น้อง อ่ะ ลองแก้มซ้ายขวา เดิมหมดเครื่องเดิมๆนะครับรถเพิ่งเข้ามานะ เดี๋ยวขอเวลาล้างทำความสะอาดนิดนึงนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ผ่อน5,000 บาทตลอดสัญญา FC เสี่ยยะสนใจซื้อสนใจจองติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย โคตรสุด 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 เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ กดไลค์กดแชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อแจ๋ว